สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พบพ้อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ เวลาเช้าๆ เวลากาแฟมานั่งเว้าแวะๆ กับพี่น้องค่ะพี่น้องค่ะ หยิบยกประเด็นดังที่สังคมสนใจเอามาวิเคราะห์วิจารณ์นำเสนอขยาย ตามสไตล์มาดามหน่อยนะคะพี่น้องค่ะ เพิ่งตื่น มันบ่ทันได้ชาร์จแบตอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ มันเพิ่งตื่น ตื่นแล้วก็มานั่งเว้าแวะๆ นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่ามีการติดตามข่าวตั้งแต่เมื่อคืนก็เลยหยิบยกมา อันนี้ก็คือเป็นการหยิบยกมาเรียกน้ำตากันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ เก็บตกวันแม่ค่ะพี่น้องค่ะ ตามที่มาดามหน่อยขึ้นหัวข้อเลย เก็บตกวันแม่ค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ไปติดตามคนเด่นคนดังอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องค่ะ ที่สังคมเขาติดตามอยู่ ก็คือแม่สาวิตรีนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ที่กกอกเนาะ แล้วก็เป็นวันแม่ซึ่งทุกคนก็มีการโฟกัส มีการเพ่งเล็งอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องค่ะ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นในวันแม่นี้ ว่าจะมีอะไร แล้วมันก็เป็นสิ่งที่การโพสต์ลง แล้วก็มีการทำคลิปสั้นๆ แล้วก็มีการตัดคลิปสั้นๆ มาให้ดูกันอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องค่ะ มันก็สามารถที่จะเรียกน้ำตาในกรณีคนดังที่เราติดตามข่าวมาปีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ มันก็สามารถที่จะเรียกน้ำตาได้เลยใน FC ที่เข้าไปดูที่คนเป็นกลางๆ เป็นปกติเนี่ยนะคะพี่น้องขา ก็สามารถที่จะเรียกน้ำตาจากการโพสต์ หรือคลิปสั้นที่เรามีการแชร์กันออกมาทางหน้าสื่อเนาะพี่น้องเนาะ ก็อย่างที่บอกเลยค่ะพี่น้องคะ เป็นการเรียกน้ำตา เก็บตกวันแม่ค่ะพี่น้องคะ มาดามหน่อยเอง แม่มาดามหน่อยเสียไปตั้งแต่ปี พ.ศ. 33 แล้วค่ะพี่น้องค่ะ 33 ตอนนี้ก็ 30 กว่าปี แม่มาดามหน่อยเสียไปตั้ง 30 กว่าปีอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องค่ะ แต่คุณแม่ก็อยู่ในใจเสมอ แล้วก็เราเองอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องค่ะ มาดามหน่อยเองในฐานะที่เป็นลูก โอเค ก็แม่ยังอยู่ในใจพวกเราตลอดไปอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่ในฐานะที่เป็นแม่คราวนี้ก็อยากให้ลูกรักแล้วก็รักลูกตลอดทุกวันล่ะค่ะพี่น้องคะ ก็ไม่มีวันไหนพิเศษอะไรยังไงหรอกสำหรับมาดามหน่อยนะคะ คิดว่าแม่ทุกคนก็คงเป็นแบบนั้น แต่มันก็คือเป็นพิเศษนิดนึง ก็คือเขาพาทำเราก็ทำ แต่ความจริงก็คือคำว่าในฐานะที่เป็นลูก คำว่าในฐานะที่เป็นแม่ก็คือรักตลอดเวลาล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ไม่มีวันไหนสำคัญไม่สำคัญ รักเท่ากันหมดเลย แล้วก็ทุกวันคือวันที่เรารักแล้วก็รักเราเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือเป็นการที่สุขสันต์วันแม่ย้อนหลัง คราวนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ในกรณี 4 ก ที่เราติดตามอยู่ เพราะว่าเด็กหญิง 3 ขวบเสียชีวิต แล้วก็แม่คิดอย่างไร ใจแม่เป็นอย่างไร พอได้เห็นคลิปของแม่สาวิตรีมีการโพสต์ แล้วก็มีการเขียนในโพสต์สั้นๆ ค่ะพี่น้องค่ะ แต่มันได้ใจความเขาโพสต์ลงในทาง Facebook แม่สาวิตรีโพสต์บอกว่าค่ะพี่น้องค่ะ ไม่มีมาลัยของขวัญใดๆ ที่มีค่ามากกว่ามีเจ้าอยู่ตรงนี้ นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็มีคลิปสั้นๆ ที่เรามีการตัดออกมาให้ ให้สู่สังคมดูล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ก็คือน้องสดิ้งนี่เข้าไปกราบเท้าแม่ แล้วก็กอดกันโดยที่ไม่มีพวงมาลัยอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วแม่เองก็มีการพูดว่ามาลัยไม่จำเป็นเลย ขอมีเจ้าอยู่เคียงข้าง อย่างที่เขาสื่อความหมายแบบนั้น ตีความหมายดีๆเนี่ยมันเหมือนกับว่ามีเจ้าอยู่เคียงข้าง นั่นก็หมายถึงว่าเขา มาดามหน่อยจะตีความแบบนี้ก็คือเขามีลูกอยู่สองคนเนาะพี่น้องเนาะ แต่คนหนึ่งเสียไป โดยที่ตอนนี้ก็ยังเป็นคดีเป็นความกันอยู่ ขณะเดียวกันก็คือแม่สาวิตรีก็พยายามที่จะสื่อออกมาบอกว่า อันอื่นก็ไม่ได้สำคัญ อันอื่นก็ไม่ได้มีความสำคัญอะไรยังไง ดอกมงดอกไม้มาลัย หรืออะไรก็ตาม เพียงแต่ว่ามีเจ้าอยู่เคียงข้าง มันก็เป็นการกินใจนะพี่น้องนะ พอเราได้ฟังแล้ว มาดามหน่อยก็ไปดูคลิปที่มีการหลายช่อง หลายสื่อเขามีการตัดคลิปออกมาในส่วนของน้องสดิ้งก้มกราบแม่ แล้วก็ลุกขึ้นกอดแม่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็จวบกับหลังจากนั้นแล้วแม่ก็มีการโพสต์ลงใน Facebook อย่างที่ว่ามันก็เป็นสื่อสาธารณะที่ทุกคนติดตามอยู่ แล้วก็เอามาเผยแพร่กัน มันก็เป็นการเรียกน้ำตาค่ะพี่น้องขา อันนี้ก็คือ โอ้ มาดามหน่อยเห็นแล้วก็ มาดามหน่อยมาตีความหมายแค่บอกว่ามีเจ้าอยู่เคียงข้างนะพี่น้องนะ ก็คือการสูญเสียมันเป็นการที่ไม่มีใครอยากเกิด ไม่มีใครอยากเห็น ไม่มีใครอยากเป็น เข้าใจอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ แต่ในสิ่งที่ลึกๆในใจเนี่ยกับการที่อย่างแม่สาวิตรีโพสต์เนี่ย มาดามหน่อยก็มันกินใจจริงๆค่ะพี่น้องค่ะ มาลัยไม่จำเป็น อะไรก็ไม่จำเป็น ไม่มีมาลัยหรือไม่ของขวัญใดๆ ไม่มีค่า มันไม่มีค่าเท่ากับมีเจ้าอยู่ตรงนี้ ฟังดีๆเด้อพี่น้องเด้อ มาดามหน่อยได้กินใจ เขาหาคำพูดที่แสดงออกมาให้ผู้คนได้ยินได้ฟัง แล้วก็ได้รับฟังตรงนี้ ถ้าตีความดีๆเนี่ย มันกินใจสุดๆแล้วค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็ขอส่งแรงใจไปถึงแม่สาวิตรีนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเราเองผู้สูญเสียย่อมเป็นผู้ที่น่าสงสาร น่าให้กำลังใจอยู่แล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็คือมาดามหน่อยในฐานะที่เป็นคนเป็นแม่ คนเป็นลูกเนาะพี่น้องนะ หัวอกนั้นเราเข้าใจก็ให้กำลังใจสู้ๆ แข็งแรงเข้มแข็งนะคะ ชีวิตต้องดำเนินต่อไป ก็ยังไงก็ให้กำลังใจ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ